สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่อง Animation Karaoke ค่านิยม 12 ประการค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ ทางคณะผู้จัดทำมีความคิดที่ว่าเราควรจะสร้างสื่อที่ปลูกฝังด้านคุณธรรมและจริยธรรมให้แก่เด็กและเยาวชนค่ะ พวกเรานะคะจึงได้จัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่องคาราโอเกะ Animation Karaoke ค่านิยม 12 ประการขึ้น โดยพวกเรานะคะใช้โปรแกรม Adobe Flash เป็นสื่อที่ช่วยในการสร้างโปรแกรมค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีเพลงในรูปแบบของคาราโอเกะเพื่อสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน และสร้างความรู้แทรกด้านคุณธรรมและจริยธรรมตามหลักค่านิยม 12 ประการค่ะ
ผลที่คาดว่าเราจะได้รับจากการจัดทำโครงงานนะคะ เพื่อฝึกทักษะในการพัฒนาโครงงานคอมพิวเตอร์ค่ะ 2. เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการใช้โปรแกรม Adobe Flash ค่ะ 3. ผู้ใช้ได้รับความรู้และความสนุกสนานในการจัดทำโครงงานค่ะ ในส่วนของงานของเรานะคะ ทางนี้จะเป็นตัวหน้าเมนูค่ะ ซึ่งหน้าเมนูนี้จะมีค่านิยม 12 ประการทั้ง 12 ข้อค่ะ โดยในแต่ละหัวข้อนั้น เราได้ทำการใส่เพลงที่สื่อความหมายถึงหัวข้อนั้นๆค่ะ ในตัวอย่างเช่นในข้อที่ 1 รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ พอเราคลิกเข้าไป จะเป็นเพลงชาติไทยค่ะ เมื่อเพลงสิ้นสุดแล้วสามารถกดปุ่ม back กลับไปที่หน้าเมนูได้ค่ะ ทางเราได้จัดทำเพลงค่านิยม 12 ประการด้วยค่ะ
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ
โอเค สรุปผลการดำเนินงานโครงงานของเรานะคะ ในการพัฒนาโครงงาน Animation Karaoke ค่านิยม 12 ประการทำให้คณะผู้จัดทำได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน และได้รับความรู้ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ 2. การพัฒนาโครงงาน Animation ของเรานั้นทำให้เราได้รู้เทคนิคการสร้างเกม และการทำโครงงาน Animation ให้สามารถนำไปใช้ในสื่ออื่น ๆ ได้ค่ะ
3. การพัฒนาโครงงานคอมพิวเตอร์ Animation Karaoke ค่านิยม 12 ประการ ผู้ที่อยากรู้ความรู้ด้านหลักค่านิยม 12 ประการ ก็สามารถได้รับความรู้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ข้อ 4 การพัฒนาโครงงานคอมพิวเตอร์คาราโอเกะค่านิยม 12 ประการ ได้มีการประเมินระดับความพึงพอใจกับผู้ใช้ คือในระดับด้านการนำเสนอได้ระดับมากที่สุด และในระดับความเนื้อหาได้ระดับมากค่ะ ข้อ 5 การนำเสนอโครงการพัฒนาโครงงาน Animation Karaoke ค่านิยม 12 ประการ ได้มีการเผยแพร่ไปในเว็บไซต์ของทางโรงเรียน และนอกจากนี้ได้รับประโยชน์ก็คือเป็นการนำเทคโนโลยีและนำซอฟต์แวร์มาประยุกต์ใช้ทำให้เกิดประโยชน์และได้คุณค่ามากค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ